ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความเชื่อและความมหัศจรรย์ของหมอวาส Amazing Tarot หมอวาสมาแล้วจ้าสำหรับวันนี้เราจะมาดูดวงรายวันรายสัปดาห์ ทักทายกับคนวันเสาร์เจ้าค่ะนะคะ คนวันเสาร์ขาสัปดาห์นี้ดวงของคุณจะเป็นยังไง รายวันรายสัปดาห์รวบตึง เราจะเริ่มพยากรณ์ตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบหก วันอะไรวันอะไรวันมีโชคมีลาภนะคะ จนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สัปดาห์นี้คนวันเสาร์ขาไม่ใช่วันพระนะคะ ไม่มีวันพระวันพระสัปดาห์นี้ไปวันเป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม เลยนะคะ แต่เราก็มีการดูดวงบอกบุญกันนะคะ ว่าการการทำบุญตรงดวงในสัปดาห์นี้เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ คนวันเสาร์คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่แสดงว่าคุณจะต้องมีนักษัตรประจำตัว ปลายปีนะคะ กด Subscribe ไว้ได้เลยหมอว่าจะพยากรณ์แค่ปีละครั้ง นักษัตรครอบคลุม ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีหน้าทั้งปีในปีฉลู ดวงของคุณนั้นปะทะชงร่วม หรือว่าทำบุญแบบไหนที่นักษัตรของคุณจะไปในทิศทางที่ดี เรา เรามีนักษัตรเป็นชาติกำเนิดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมามาดูกันว่าเป็นยังไง หมอว่าจะพยากรณ์ทีเดียวครอบคลุม สิบสอง เดือนเลยค่ะ และพยากรณ์แค่ปีละครั้ง มาดูกันว่าการเปลี่ยนดวงเปลี่ยนพุทธศักราชนะคะ เข้าสู่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไร คนที่ชอบดูราศีนะคะ หมอว่าก็จะมีการทำนายราศีในแต่ละเดือนอยู่แล้ว แต่นักษัตรจะทำแค่ปีละครั้ง แต่ราศีจะทำทุกๆเดือนค่ะ อย่าลืมนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะ รายวันรายสัปดาห์ไม่ได้ชี้นำให้ต้องกังวลใจ แต่ว่าดวงของคุณมีโอกาสเกิดและไม่เกิดได้หมด เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าคุณมีวันเกิดคือวันเสาร์ แต่คุณมีความละเอียดแยกย่อยที่สำคัญคือเวลาเกิด นักษัตรราศีลัคนานะคะ บุญที่คุณสร้างในภพชาติปัจจุบันเนี่ยมันไม่ มันไม่เหมือนกันหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นฟังไว้พอเป็นแนวทางนะคะ มาคนวันเสาร์ขาทั้งชายและหญิงเลยเนาะ สัปดาห์นี้ภาพรวมการงานไปในทิศทางที่บวกค่ะ ดีค่ะ ใครเล่นหุ้นมีโอกาสพบทิศทางไปในทางที่บวกค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นคนวันเสาร์ค่ะสัปดาห์นี้การทำงานมีโอกาสใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่ มีโอกาสทำงานติดต่อประสานงานกับผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งในแวดวงข้าราชการชั้นสูง วงแวดวงการทำงาน แม้กระทั่ง สำนักงานเอกชน หรือว่าองค์กรเอกชนต่างๆ ก็คุณจะมีโอกาสได้ติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ในแต่ละที่คุณไปติดต่อ มีโอกาสได้พูดคุย มีโอกาสพบปะ หรือมีโอกาสพบเจอนะคะ เพราะฉะนั้น ดวงการงานค่อนข้างดี เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเข้าหามีแบ่งออกเป็นแบบ เอ่อ ค่อนข้างจะเจอสุภาพบุรุษเยอะนะคะ แต่ อ่า ต้องระมัดระวังสุภาพบุรุษที่ทำงานสายทหาร หรือทำในองค์กรที่เป๊ะๆเคี้ยวๆหน่อย หรือว่าเป็นคนที่ดูลุยๆหน่อย เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง เอาเป็นว่าคุณระมัดระวังคำพูดในการติดต่อประสานงานกับหน่วยงานราชการ หน่วยงานเอกชนที่เป็นเจ้าของกิจการต่างๆ ที่เขาจะมาดีลงานกับคุณเอง ต้องระมัดระวังคำพูดนะคะ และถ้าคุณ สามารถที่จะคุยได้ประสบความสำเร็จ คุณจะปิดจ็อบปิดงานได้ดีและต่อยอดยาวๆได้เลย อันนี้เตือนเอาไว้ในสัปดาห์นี้ เกณฑ์เดินทางมีโอกาสเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันเสาร์ในบางเกณฑ์บางดวงชะตามีเกณฑ์เดินทางเกิดขึ้น ติดต่องานประสานงานนะคะ การเดินทางการขยับดวงดีกว่าการอยู่กับที่อยู่กับออฟฟิศอยู่กับที่เดิมๆนะคะ แต่ถ้าคุณต้องอยู่แต่ในออฟฟิศนะคะ นั่นคุณจะต้องขยับดวงของตัวเองด้วยการติดต่อประสานงานกับคนนอกนะคะ ไม่ใช่คนในองค์กร กับคนนอกบ้างพูดคุยติดต่อประสานงานบ้าง นิดๆหน่อยๆก็ยังดีเป็นการขยับดวงไปในทิศทางที่ดีค่ะนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เจ้านายจะมอบหมายงานให้กับคนวันศุกร์บางดวงวันเสาร์นะคะ บางดวงชะตาค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างทำงานหนักในเจ็ดวัน ขนาดทำงานแค่จันทร์ถึงศุกร์แต่เสาร์อาทิตย์ก็ยังมีเรื่องของงานมาให้เราได้จัดการมันตลอดเวลาเลยนะคะ อาชีพที่โดดเด่นนะคะ อาชีพที่โดดเด่นที่มองเห็นแล้วโคตรที่จะยุ่งแล้วเลยแหละ ถามว่างานยุ่งแล้วทรัพย์มาด้วยไหม อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าดวงของคุณเป็นเจ้าของกิจการ หรือว่าดวงของคุณเป็นพนักงานที่ได้กินรายวันนะคะ ถ้าพนักงานกินเงินเดือนรายวันก็จะงานเยอะละค่ะ แต่ถ้าเป็นเจ้าของกิจการเขาก็ได้ทั้งงานแล้วก็เงินนะคะ อาชีพที่โดดเด่นนะคะ บอกได้เลยว่าสัปดาห์นี้คนวันเสาร์มีเกณฑ์ติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้ว อบต อบจ นายกอะไรก็แล้วแต่นะคะ มีเกณฑ์ติดต่อ มีเกณฑ์ประมูลงาน มีเกณฑ์ดีลงานกับผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็จะก็จะมีงานมากขึ้น มีการโทรให้คุณเข้าหามากขึ้น นี่คือการเดินทางของคุณ แต่เรามาระวังเรื่องการไปสาย การผิดเวลา เพราะฉะนั้นเดินทางกำหนดเวลาล่วงหน้าด้วยนะคะ มันส่งผลไม่ดีต่อคุณ ถ้าคุณไปผิดเวลา เพราะว่าถ้าคุณมีนัดกับผู้หลักผู้ใหญ่ มีโอกาสนัดกับชาวต่างชาติต่างภาษา ก็มีโอกาสด้วยนะคะ ถ้าคุณดีลงานกับชาวต่างชาติมีโอกาสเดินทางค่ะ มีโอกาสเดินทางไปเจอกับเขานะคะ ตามที่นัดหมายต่างๆนะคะ แล้วก็อาชีพแอดมินต่างๆ แอดมินเพจ แอดมินบล็อก ยูทูบเบอร์ อ่า พวกนี้งานเยอะงานยุ่งเข้ามามากมายก่ายกองนะคะ อ่า อาชีพ call center อาชีพที่ทำเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงาม ช่างทำผม ช่างทำเล็บ ทั้งสุภาพบุรุษสุภาพสตรีงานเยอะค่ะ คน ร้านค้าร้านขายที่เกี่ยวกับ อ่า สินค้าพวกก่อสร้าง ซ่อมแซม อุปกรณ์โฮมโปร อุปกรณ์ที่แบบขายพวกเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆ ลูกค้าเข้ามาไม่ขาดสายค่ะ คนทำงานเป็นเซลล์ มีโอกาสได้ present ผลงาน มีโอกาสเจอลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เข้ามานะคะ คนทำงานร้านอาหารยามค่ำคืน ยามราตรี มีแอลกอฮอล์ผสม มีฟังเพลง มีคาราโอเกะ ผับ เทค เล้า ต่างๆ นานา ศูนย์อาหารที่มีเพลงบรรเลง มีการขายเครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์ต่างๆ จะมีลูกค้ามากมายก่ายกองมากขึ้น คนทำงานออนไลน์ทั้งหมดโอกาสดีค่ะ ค้าขายออนไลน์ดีในช่วงนี้ค่อนข้างบวกนะ ค่อนข้างบวกอย่างที่หมอวาดบอกไป แต่มันเหนื่อยนะ แต่มันจุกจิก งานมันเยอะ งานมันจุกจิกมากเลยนะคะ สัปดาห์นี้คนวันเสาร์มีเกณฑ์พบเจอเพื่อนฝูงเพื่อนเก่ามา hang out ปาร์ตี้ มีโอกาสพบเจอกันนะคะ การกินเลี้ยงส่งผลทั้งในเรื่องงาน การเชื่อมสัมพันธ์ที่ดี และการพบเจอความมิตรภาพที่ดีด้วย ถือว่าเป็นเรื่องของที่ดี ใครมีดวงนะคะ คนวันเสาร์ที่มีดวง ติดต่อหรือว่าเรียนหรือการขอทุนจะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ ใครอยากไปทำงานในต่างประเทศมีแนวโน้มว่ามันถึงเวลาหรือต้องเรียนออนไลน์ก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นแบบนั้นด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูภาพรวมการเงิน การเงินจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะเนาะ รายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการกินอยู่ น้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้นของสัปดาห์นี้ของคนวันเสาร์ การกินอยู่ตามใจปาก การซื้อเสื้อผ้าหน้าผม การซื้อของขวัญของกำนัลจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ การซื้อของให้ผู้หลักผู้ใหญ่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ เป็นแนวคิดแนวทางการวางแผนการวางการเงินเอาไว้ ก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะนะคะ การติดต่อหน่วยงานราชการผ่านไปได้ด้วยดี แต่มาระวังคำพูดแค่นั้นเอง การไปก่อนเวลาดีกว่าการแบบไปฉิวเฉียดนะคะทีนี้เรามาดูในภาพรวมของ เอ่อความรักกันบ้าง ความรักความสัมพันธ์ หนุ่มโสดสาวโสด มีเกณฑ์พบรักชาวต่างชาติต่างภาษา เพื่อนบ้านใกล้เคียง โซนยุโรป โซนเอเชีย มีความรักออนไลน์เกิดขึ้น การ การเล่นเว็บเนื้อหาหาคู่ก็จะมีโอกาสพบเจอมิตรภาพใหม่ๆ มีความรักออนไลน์เกิดขึ้นนะคะ และมีโอกาสที่เพื่อนสนิทมิตรสหาย การรวมรุ่น การ hang out party จะชักนำพามิตรภาพมาให้เราได้พบเจอหรือเรียนรู้ซึ่งกันและกัน หนุ่มโสดสาวโสดมีเกณฑ์พบรักนะคะ ขึ้นอยู่กับคุณเปิดใจแค่ไหนด้วยนะ ทีนี้มาดูคู่รักนะคะ คู่รักก็มีกิจกรรมดีๆทำร่วมกันนะคะ มีเกณฑ์ที่อยากจะทำธุรกิจร่วมกัน มีเกณฑ์ที่จะ ซื้อของสะใภ้การเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ค่ะ สามีภรรยานะคะ จะมีเรื่องของเอ่อมันจะเป็นเรื่องของความรับผิดชอบร่วมเกี่ยวกับเรื่องของการเรียน การศึกษา การเรียนพิเศษของบุตร การใช้จ่ายไปเกี่ยวกับเรื่องของการเรียน จะเป็นเน้นๆตรงนี้ซะมากกว่า ยังไม่ค่อยมีความหึงหวงอะไรที่เด่นชัด แต่ว่าคนวันเสาร์ต้องระมัดระวังอารมณ์ หงุดหงิดง่ายของเราแล้วก็ของเพศตรงกันข้ามของสามีเราของภรรยาเรา อาจจะมีเรื่องของการหงุดหงิดง่ายเกิดขึ้นนะนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเรื่องของอ่าการคิดหลายๆเรื่องในเวลาเดียวกัน คิดเรื่องลูก คิดเรื่องเมีย คิดเรื่องงาน คิดเรื่องนู่นเรื่องนี่ เพราะฉะนั้นอาจจะมีอารมณ์หงุดหงิดง่ายขึ้น เป็นทั้งเราและเขาต้องระมัดระวังค่ะ เลขมงคลนะคะ บันดาลทรัพย์บันดาลโชค บางคนถูก บางคนไม่ถูกเนาะ ขึ้นอยู่กับโชคด้วย เพราะของแบบนี้ขึ้นอยู่กับเทวดาท่านให้ประทานให้เราด้วยพวกโชคลาภต่างๆนะคะ แต่ไพ่ดวงของคุณเนี่ยมันเน้นหนักในเรื่องของโชคทางด้านการงานมากกว่า แต่บางคนก็ไปผูกไปบวกไปรวม เออ ก็ถูก ก็ดีใจด้วยแล้วกันนะคะ อ่ะ ก็ต้องบอกแหละ ไม่งั้นเดี๋ยว inbox กันเข้ามาเนาะ เลข เลขบันดาลทรัพย์บันดาลโชคของคุณนะ คือเลขสามนะคะ คนวันเสาร์ เลขสองนะคะ เลขเจ็ดค่ะ แล้วก็เลขสามอีกครั้งค่ะ มีเลขสาม เลขสอง เลขเจ็ด เลขสาม มันเป็นแบบเนี้ยเนาะ ก็เห็นแบบเนี้ยนะคะ แล้วคุณไปบวกไปรวมไป ไปกับเลขที่คุณถูกใจก็แล้วกันนะคะ ไม่ได้ชี้นำนะคะ เพียงแต่ว่ามันขึ้นมาก็บอกกันไป เผื่อว่าใคร จังหวะดีเนาะก็ถือว่าสร้างรายได้ให้กับคุณอีกทางหนึ่งนะคะแต่ก็ไม่ได้แนะนำให้คุณต้องต้องจ่ายกับตรงนี้เพราะดวงคุณมันเป็นเด่นเรื่องงานไม่ได้เด่นเรื่องโชคลาภนะคะและคนที่คุณควรซื้อด้วยคนขายแบบไหนที่คุณควรซื้อด้วยนะคะเจ้าประจำนั่นแหละค่ะเจ้าประจำที่ซื้อขายกันอยู่แล้วค่ะอาจจะนำพาโชคลาภเขาหยิบให้เขากักไว้ให้อาจจะมีลุ้นอยู่นะคะเจ้าประจำของคุณเลยนะสีมงคลของคุณในสัปดาห์นี้ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นสีกาลกินีสีตรงกันข้ามสีไม่ดีอะไรไม่เกี่ยวนะคะสัปดาห์นี้ของคนวันเสาร์นะคะสีที่เป็นมงคลเป็นความมหาเฮงของคุณเลยนะคะคือสีเหลืองทองค่ะแล้วก็สีน้ำตาลไหมค่ะลองดูนะคะ หัวมุมกระดาษเย็บแม็กสีอะไรก็ลองลองดูนะคะและคุณจะไปบวกไปรวมกับเลขอะไรให้อีกทางนึงนะคะก็คือ เลขที่บ้านค่ะเลขที่บ้านนะคะเลขที่บ้านนะคะก็ลองลองผสมดูแล้วกันนะคะการทำบุญที่ตรงดวงสัปดาห์นี้ของคนวันเสาร์ทำบุญแล้วเฮงทำบุญแล้วปังสัปดาห์นี้ทำไม่ทำไม่ว่ากันเนาะอยากมีมีมีทุนก็ทำนะคะการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าการทำบุญ เกี่ยวกับ เอ่อเขามันคุณไม่ไม่มีดวงทำกับวัดในช่วงนี้เอาเป็นว่าคุณทำอะไรแล้วมีความสุขคุณทำไปก็แล้วกันนะคะคุณทำอะไรแล้วมีความสุขคุณทำไปแล้วกันนะคะก็ดีหมดละค่ะมันไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากมายนะคะทำบุญทุกอย่างดีหมดก็แล้วกันนะคะประมาณนี้นะคะใครชอบกดไลค์กดแชร์ออกไปใครแบ่งปันออกไปเผื่อเขาโชคดีกับคลิปนี้เขาขอบคุณคนที่ส่งแชร์มาให้ แชร์คลิปนี้ไปให้ ดวงคุณก็ได้รับจะเล็กจะน้อยมันคือบุญกุศลที่เขาขอบคุณขอบคุณขอบคุณมานะคะแล้วถึงเวลาหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราต้องการข้อมูลอะไรบางอย่างเรากำลังอึดอัดใจบางทีมันมีอะไรเด้งขึ้นมาบนหน้าจอมือถือมันมีข้อมูลบางอย่างถูกพูดถูกพัดออกมานั่นแหละค่ะเขาเรียกว่ามาจากการแบ่งปันที่เราไม่รู้ว่าใครจะได้เอ่ออะไรแต่เราแบ่งปันแล้วมีคนได้เพราะฉะนั้นเราก็จะได้รับการแบ่งปันนั้นการแบ่งปันคือสิ่งที่ดีค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะอย่าดื่มมากนะคะคนวันเสาร์สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการดื่มกินของคุณเลยต้องระมัดระวังนะคะด้วยรักและปรารถนาดีหวังว่าว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนวันเสาร์นะคะหมอว่าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ